สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะกับผมหมอ สวัสดีครับวันนี้เจอนะผมหมอกิต Surely อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับในวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับคลิปทำนายดวงประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาอย่างที่ผมจั่วไว้ในหน้าเพจว่าใครที่เกิดวันไหนมีโอกาสที่จะเข้าใกล้รางวัลที่หนึ่งมากที่สุด อันนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาแบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เจาะจงดวงของใครเป็นกรณีพิเศษและที่สำคัญที่สุดทำนายไว้ก็เพื่ออย่างน้อยในช่วงเวลาที่ข้าวยากหมากแพงเช่นนี้เราก็ยังพอมีความหวังหรือมีกำลังใจในการที่จะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่บ้างนะครับแต่ในกรณีการทำนายดวงชะตาแบบเดิมคือการงานการเงินอุปสรรคปัญหาความรักโชคลาภก็ยังคงมีอยู่หรือว่าดวงประจำปีดวงรายสัปดาห์รายเดือนก็ยังคงมีอยู่ตามปกติแต่อันนี้เป็นการทำไว้แบบสนุกๆอย่างน้อยที่สุดก็ดูกันคลายเครียดอย่าไปกังวลใจอย่าไปคิดมากนะครับเพราะผมทำนายดวงชะตาผ่านทางหน้าไพ่นะครับส่วนว่าจะตรงมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่ที่ วิจารณญาณของแต่ละบุคคลก็แล้วกันนะครับในคลิปนี้เนี่ยเป็นการทำนายดวงให้กับคนที่เกิดในวันทั้งเจ็ดก็คือเริ่มต้นที่วันจันทร์วันอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์และก็วันอาทิตย์ไม่ได้มีวันพุธกลางวันหรือว่าพุธกลางคืนแต่จะเป็นวันพุธวันเดียวไปเลยนะครับคลิปนี้จะบอกเรื่องราวของคนที่จะมีโชคมีลาภในวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี้หากแม้นับรวมวันนี้สิบสี่มกราคมก็จะเหลือเวลาอยู่อีกสี่วันนะครับสิบสี่ สิบห้า สิบหกแล้วก็สิบเจ็ดอย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะครับเราก็จะพอมีความหวังบ้างในช่วงเวลาที่ยุคข้าวยากหมากแพงเช่นนี้นะอย่างที่ผมเรียนไปเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแต่ก่อนอื่นเลยฝากไว้นิดนึงนะช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมหมอกฤษณ์ Surely ยังคงเหมือนเดิมครับทั้งเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ แฟนเพจ Facebook สนใจที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมแบบตัวต่อตัวส่วนตัวเลยนะครับทั้งแบบรายเดือนทั้งแบบรายปีหรือแม้กระทั่งการดูแบบพื้นดวงชุดใหญ่ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยมาเริ่มต้นกันในส่วนของคนที่เกิดวันจันทร์ก่อนมาดูซิว่าวันจันทร์เนี่ยนะครับวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยจะมีโชคลาภก้อนใหญ่จนถึงคว้ารางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมาได้ไหมนะครับ โอ้พระเจ้ายอดมันจอดมากนะฮะให้ดูไพ่นะครับไพ่ออราเคิลนะครับบอกอย่างแล้วจะชัดเจนว่าท่านที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยนะครับมีดวงชะตาเรื่องของการเงินโชคลาภมหาศาลแวะเวียนมาหาอย่างน้อยที่สุดคุณต้องมีรางวัลที่สี่รางวัลที่สามหากแม้นดวงดีวาสนาส่งคุณมีโอกาสที่จะได้ถึงรางวัลที่หนึ่งได้สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ส่วนทั้งหมดทั้งมวลมันอยู่ที่บุญธรรมความแต่งอยู่ที่วิบากกรรมอยู่ที่สิ่งที่เราทำบำเพ็ญสั่งสมมา แม้นรวมกับในชาตินี้ก็จะส่งผลให้คนเกิดวันจันทร์มีเรื่องราวดีๆปรากฏเข้ามาให้เห็นอย่างน้อยที่สุดถ้าไพ่ขึ้นมาแบบนี้แน่นอนครับคุณมีโอกาสที่จะได้รับโชคได้รับเงินจากการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่เพราะฉะนั้น การที่เราเร่งสร้างบุญกุศลทานศีลภาวนาถือเป็นบาทแรกที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จท่านที่เกิดในวันจันทร์ในวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี้ดีใจด้วยอย่างน้อยสุดคุณมีโชคมีลาภแน่นอนได้รับรางวัลใหญ่ๆแน่นอนอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้รางวัลที่หนึ่งเพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันจันทร์ถือว่ามาแรงเป็นอันดับหนึ่งในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี้นะครับเป็นแบบนี้ สำหรับเลขนำโชคของคนที่เกิดในวันจันทร์มีอยู่ตัวเดียวก็คือเลขสี่กับเลขเก้านะครับแล้วถ้ามองอีกรูปแบบหนึ่งเนี่ยว่าเลขอะไรที่จะเป็นเลขนำโชคอีกครั้งหนึ่งก็คือเลขห้าเพราะฉะนั้นผมให้ไปสามตัวสี่ เก้ากับห้าสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับคราวนี้มาต่อกันกับคนที่เกิดในวันอังคารในคลิปนี้จะไม่ยาวนะครับเป็นคลิปช้าๆสั้นๆนะครับคนที่เกิดในวันอังคารวันที่สิบเจ็ดมกราคมจะมีโชคมีลาภประสบความสำเร็จไหมท่านที่เกิดในวันอังคารในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคม ดวงชะตายังติดขัดไม่ค่อยราบรื่นในการที่จะเสี่ยงโชคแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่มีโชคไม่มีลาภมีแต่ว่ามันไม่ได้มีโอกาสที่จะคว้าไปถึงรางวัลที่หนึ่งอย่างน้อยที่สุดก็คงจะเป็นสองตัวล่างสองตัวบนหรือจะเป็นสามตัวหน้าสามตัวท้ายลักษณะเป็นแบบนี้ให้เน้นการทำบุญกับมูลนิธิเด็กและคนชราหรือคนที่เกิดในวันอังคารควรหาโอกาสเข้าวัดทำบุญกับวัดที่อยู่ติดกับแม่น้ำรวมถึงหาโอกาสทำบุญให้อาหารกับน้องหมาน้องแมวบ้างจะส่งผลดลบันดาลให้มีโชคมีลาภแม้ไม่ได้ถึงรางวัลที่หนึ่งแต่อย่างน้อยที่สุดคุณก็มีโชคมีลาภพอที่จะทำให้ช่วงเวลาที่ยากลำบากเช่นนี้ผ่านพ้นไปได้ในระดับหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารเลขนำโชคของคนที่เกิดในวันอังคารมีเลขสี่มีเลขเจ็ดนะครับมีเลขหนึ่งแล้วก็เลขศูนย์นะครับ มาต่อกันกับคนที่เกิดในวันพุธดูซิว่าวันที่สิบเจ็ดมกราคมคนที่เกิดในวันพุธจะมีโชคไหมท่านที่เกิดในวันพุธในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้ายังเป็นช่วงเวลาที่ติดขัด ไม่ค่อยจะมีโชคมีลาภสักเท่าไหร่นักด้วยเพราะว่าดวงชะตาอาจจะยังมีวิบากกรรมเก่าส่งผลดลบันดาลอยู่เพราะฉะนั้นหากแม้จะเสี่ยงโชคก็ขอให้เล่นแต่น้อยๆอาจจะเล่นหวยใต้ดินแทงสักสิบบาทยี่สิบบาทอย่าไปเยอะมากมายนะด้วยเพราะว่าดวงชะตายังไม่ค่อยจะเปิดสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับหากแม้อยากจะทำบุญเพื่อที่จะไปเกื้อหนุนในงวดถัดไปก็แนะนำให้ทำบุญกับเด็กที่ตายก่อนกำหนดหรือคนที่เขาเจ็บไข้ได้ป่วยอันเกิดขึ้นจากโรคกรรมพันธุ์อย่างวัดพระบาทน้ำพุ หรือว่าวัดถ้ำกระบอกรวมถึงการทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงแล้วก็ถวายปัจจัยร่วมสร้างค่าน้ำค่าไฟให้กับวัดวาอารามเหล่านี้ก็จะทำให้คนที่เกิดในวันพุธเนี่ยผ่านพ้นได้ในระดับหนึ่งนะครับเลขนำโชคของคนที่เกิดในวันพุธมีเลขสี่กับเลขสองมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองตัวนะครับคราวนี้มาต่อกันกับคนที่เกิดในวันพฤหัสนะครับดูซิว่าชาววันพฤหัสเนี่ยวันที่สิบเจ็ดมกราคมเป็นอย่างไรคนที่เกิดในวันพฤหัสเนี่ยนะครับเรื่องราวของโชคลาภพอที่จะมีมาถึงบ้างแต่ไม่ได้โดดเด่นมากสักเท่าไหร่นะครับอาจจะมีกล่อมแกล้มเหมือนกับคนที่เกิดในวันพุธคือสองตัวบนสองตัวล่างสามตัวหน้าแต่ถ้าคนที่ดวงเฮงหน่อยก็จะมีเกณฑ์ที่จะถูกรางวัลที่ห้าหรือรางวัลที่สี่นะครับแนะนำการทำบุญบริจาคพวกเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสงฆ์โรงพยาบาลทั่วๆไปบริจาคพวกปัจจัยร่วมสร้างในส่วนของหนังสือหรือว่าสื่อการเรียนการสอนให้กับโรงเรียนที่เขาขาดแคลนรวมถึงเด็กที่ยากไร้เรียนดีแต่ยากจนคนที่เกิดในวันพฤหัสควรทำบุญประเภทนี้จะส่งผลดลบันดาลให้เรื่องของโชคลาภการเงินงวดถัดไปอาจจะเจริญรุ่งเรืองเป็นไปได้เป็นแบบนี้ครับมาต่อกันกับวันศุกร์นะฮะคนเกิดวันศุกร์ดูซิว่าดวงในวันที่สิบเจ็ดมกราคมเป็นอย่างไรท่านที่เกิดในวันศุกร์ก็มีดวงชะตาเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคอยู่พอสมควรมีดวงที่จะถูกรางวัลใหญ่ๆแต่คงจะไม่ได้ถึงรางวัลที่หนึ่งอาจจะอยู่ที่รางวัลที่สองรางวัลที่ห้าหรือไม่ก็รางวัลที่สามประมาณนี้นะครับสอง สาม ห้าเนี่ยถือว่าเป็นรางวัลที่ใกล้เคียงกับคนที่เกิดในวันศุกร์ด้วยนะครับการทำบุญของคนที่เกิดในวันศุกร์งวดนี้ก็คือการทำบุญด้วยการเททองหล่อพระ รวมถึงการทำบุญถวายพวกหลอดไฟสายไฟหรือแม้กระทั่งการทำรั้วหรือการเกลี่ยถนน บริจาคดินบริจาคหินให้กับวัดวาอารามเพื่อร่วม ปรับหน้าดินหรือทำถนนทำทางลูกรังเข้าวัดเข้าวาคนที่เกิดในวันศุกร์หากแม้ได้ทำแบบนี้ก็จะยิ่งส่งผลดลบันดาลให้บังเกิดเรื่องราวของโชคลาภแม้จะยังไม่ถึงรางวัลที่หนึ่งแต่อย่างน้อยที่สุดคุณก็สามารถผ่านในช่วงเวลานี้ได้เช่นเดียวกันเลขนำโชคของคนที่เกิดในวันศุกร์งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมก็คือเลขสองแล้วก็เลขห้าแล้วก็เลขศูนย์ครับสองห้าศูนย์เป็นแบบนี้นะครับมาต่อกันกับคนที่เกิดในวันเสาร์ดูซิว่างวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมท่านที่เกิดในวันเสาร์ดวงชะตาเป็นอย่างไร คนเกิดในวันเสาร์ดวงการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมดูเหมือนจะยังต้องรอต่อไปก่อนนั่นแสดงว่าโชคลาภยังมีมาไม่ถึง หรือถ้ามีมาก็อาจจะมาในลักษณะที่แบบกล่อมแกล้มเล็กๆน้อยๆไม่ได้เยอะมากมายอะไรนะครับแต่ถ้าอยากจะเสี่ยงเพื่อความสนุกสนานก็ลองซื้อดูสักใบสองใบเพื่อให้เราแบบมีโอกาสลุ้นเท่านั้นเองถ้าถามผมว่าดวงจะมีโชคมีลาภไหมเนี่ยคนที่เกิดในวันเสาร์ดวงในงวดนี้เนี่ยนะครับกรณีอยากจะเสี่ยงโชคลองให้ลูกหลานบริวารที่อายุไม่เกินสิบขวบเป็นคนหยิบจับให้จะมีโอกาสที่จะถูกรางวัลแต่ว่าจะเป็นรางวัลเลขท้ายสองตัวสามตัวรวมถึงหวยใต้ดินสองตัวสามตัวอะไรประมาณนี้นะครับท่านที่เกิดในวันเสาร์นะครับในกรณีอยากจะทำบุญเสริมดวงชะตาก็ให้ทำบุญด้วยการทำบุญกับสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าเด็กพิการหูหนวกตาบอดรวมถึงการให้อาหารน้องหมาน้องแมวแล้วก็ทำบุญปล่อยปลาหน้าเขียงตามกำลังอายุอย่างน้อยที่สุดก็คือในงวดถัดไปก็อาจจะมีโชคมีลาภส่งผลดลบันดาลให้บังเกิดเรื่องราวของโชคลาภได้บ้างพอสมควรในกรณีถ้าถามผมเรื่องของตัวเลขของคนที่เกิดในวันเสาร์มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามตัวก็คือหนึ่ง ห้าและก็สองเป็นแบบนี้นะครับ มาต่อกันกับวันสุดท้ายก็คือวันอาทิตย์มาดูซิว่าคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมดวงชะตาเป็นอย่างไร คนที่เกิดในวันอาทิตย์โอ้โหต้องบอกว่าคนที่จะมีโอกาสถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมมีอยู่ด้วยกันสองวันก็คือวันเสาร์เอ้ยนี่เองนะครับคนเกิดวันอาทิตย์ดวงชะตาโดดเด่นมากคุณมีเกณฑ์ที่จะดับได้รับโชคก้อนใหญ่อาจจะเป็นเงินหลายสิบล้านบาทหรือคุณอาจจะกำลังขายที่ขายทางได้รวมถึงการเงินที่คุณกำลังเฝ้าเพียรเฝ้ารอพยายามมีโอกาสประสบความสำเร็จดวงชะตามาถึงโชคลาภวาสนามีมาหาแต่ทั้งหมดทั้งมวลย่อมต้องอาศัยบุญบารมีเก่าดั้งเดิมผสานเข้ากับบุญใหม่ที่เกิดขึ้นณตอนนี้คนเกิดวันอาทิตย์ดวงชะตาโดดเด่นมีโอกาสที่จะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอย่างน้อยที่สุดผมมองว่าสองคู่หรืออาจจะเป็นชุดใหญ่ห้าใบแต่หากแม้นเรามีเกณฑ์ที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งแบบนี้ก็ควรจะทำบุญด้วยการบริจาคปัจจัยช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟรวมถึงบริจาคปัจจัยสร้างโบสถ์ศาลาหอฉันการประเรียนหรือบูรณปฏิสังขรณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับคนเกิดวันอาทิตย์การทำบุญที่จะถูกส่งเสริมดวงชะตาให้โดดเด่นมากที่สุดก็คือการทำบุญด้วยการเข้านมัสการไหว้พระแล้วก็รวมถึงการบริจาคปัจจัยบูรณปฏิสังขรณ์พระพุทธรูปที่เก่าทรุดโทรมด้วยนะครับหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์จังหวัดสระบุรีเป็นอีกหนึ่งพระศักดิ์สิทธิ์ที่คนเกิดวันอาทิตย์ควรหาโอกาสเข้าไปกราบสักการะบูชาพระพุทธชินราชที่พิษณุโลกรวมถึง องค์พระพุทธสิหิงค์ด้วยนะครับหรือจะเป็นองค์พระร่วงโรจนฤทธิ์เป็นพระที่ทำให้คนเกิดในวันอาทิตย์มีเรื่องราวของโชคลาภทางการเงินโดดเด่นดีมากในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้สรุปแล้วก็คือว่าคนเกิดวันจันทร์และคนเกิดวันอาทิตย์สองวันนี้ในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมมีดวงที่จะคว้ารางวัลที่หนึ่งเข้ามาไว้ในครอบครองส่วนว่าจะได้กี่ใบก็ขึ้นอยู่ที่บุญธรรมกำแต่งเป็นแบบนี้สำหรับเลขนำโชคของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ก็คือเลขห้าเลขศูนย์แล้วก็เลขหนึ่งเลขเก้า ห้าศูนย์หนึ่งเก้ามีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่ตัวเอาละครับกับคลิปทำนายดวงชะตาประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาคนวันไหนจะมีโอกาสคว้าลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็คงจะขอยุติลงปลงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนท่านที่เกิดวันไหนอยากจะทราบดวงชะตาแบบชัดเจนกับผมหมอ กฤษณ์ Surely ก็โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้รวมถึงทักทายผ่านทางไลน์เข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆลาไปแล้วสวัสดีครับ